จะรวจอาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ยไม่ใช่สปเปกต์ปะนะครับเป็นความตั้งใจอาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหนถ้าเป็นอันตรายต่อการรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ยมีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่า าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกําลังทำอะไรที่คุณกิต้าถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้บีเอนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นอาวุธที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายกเ,เม็มาเนี่ยเราทราบการป้องกันตนเองการคุ้มครองประชาชนนะครับการคุ้มครองอาณาจักรนะครับของประเทศ นี่คือสิ่งที่เรากำลังทําอยู่ในขณะนี้เรากำลังบอกกับชาวโลกเลยซ้ำไปว่าฝ่ายกัมพูชานั่นแหละเป็นฝ่ายที่ละเมิดกติกาของโลกในขณะนี้ครับ มุ่งสู่1ล้าน s ับสคร i เบอรเป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะทานิพัฒน์คะตอนนี้ปฏิบัติการทางทหารเข้าสู่วันที่2แล้วนะคะแผนยุทธการเป็นไปนตามแผนหรือว่า,นะน,านักขณะนี้มีปรับเปลี่ยนแผนอย่างไรบ้างคะท่านคะ ครับขอบคุณคุณกิต้นะครับที่ชวนพูดชวนคุยกันตรงนี้ในสถานการณ์ที่กําลังเดินอยู่ในขณะนี้ตลอดเวลานะครับในทางทหารเนี่ยเราจะใช้คําอธิบายว่า24ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือรูปแบบที่จะขอพูดคุยตรงนี้ก็ถือว่าเมื่อวานนี้นะครับเริ่มมาตั้งแต่กระสุนนัดแรกที่ลั่นออกมาที่บริเวณชายแดนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับตรงนี้ หลังจากนัดเป็นต้นมาสถานการณ์ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะครับใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราปฏิบัติตามแผนที่เราได้ตกลงกันเอาไว้เราเคยซักซ้อมแผนพวกนี้กันมาตลอดครับเรามีการฝึกร่วม3-4เหล่าทัพนะครับบบกเรืออากาศตำรวจหรือแม้กระทั่งฝ่ายพลเรือนก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในใจ นะครับมันอยู่ในแผนหลักของเราซึ่งมันเป็นหน้าที่นะครับของกองทัพไทยที่จะต้องทำงานตรงนี้เอาเป็นว่าแผนที่มีการได้เปิดชื่อกันมาแล้วนะครับจากกระงภูวนาถนนั้นเป็นแผนใหญ่ซึ่งเราเอาไว้ไวบริหารเอาไว้ควบคุมนะครับสถานการณ์ทางด้านตะวันออกทางด้านกัมพูชาอันนี้ มีผู้รับผิดชอบหลักอันนี้ก็คือผู้บัญชาการฐานสูงสุดครับโดยตําแหน่งตําแหน่งในแผนตรงนี้ก็คือผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารสสลาบอใบไม้ทอทหารน,นะครับสอบอทศูนย์บัญชาการทางทหารในเวลาเดียวกันก็มีแผนย่อยรองรับมานะครับมอบให้กองทัพบ,บกเป็นคนผู้บัญชาการฐานปกเป็นพอบอสถานการ อันนี้ก็คือพูดถึงตัวทฤษฎีก่อนนะครับให้เห็นว่าการปฏิบัติต่างๆเหล่านี้มันมีขั้นตอนแล้วมันอยู่จะต้องมีความพร้อมมีการซักซ้อมมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีเพราะว่าเรื่องของซิงโครไนเซชันนะครับเรื่องของการสอดประสานสอดคล้องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในสนามรบ24ชั่วโมงที่ผ่านมาผมขอใช้คำว่าทั้งกองทัพไทย สาม,มารถควบคุมสถานการณ์ควบคุมสนามรบตรงนี้ได้นะครับอย่างเหมาะสมขอเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่สื่อต่างประเทศหรือว่าการต่อสู้ในขณะนี้มันมีหลายมีสามสนามกันแล้วกันนะครับสนามรบที่1เนี่ยหรือว่าการต่อสู้ในแนวที่1นนีน่ก็คือการต่อสู้ในสนามรบนะครับตรงนี้ที่บริเวณชายแดนการต่อสู้ในแนวที่สองหรือว่าแนวรบที่2เนี่ย มันคือการต่อสู้ในเรื่องของเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเรื่องของที่จะต้องไปพูดกันในเวทีระดับโลกแล้วก็สนามที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของ i อนะครับสื่อต่างๆที่วันนี้ต่างคนต่างก็ทำกันนี้ไม่ว่ากันนะครับเอาเป็นว่าในแนวรบแรกเนี่ยนะครับที่ทหาร ทำหน้าที่อยู่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยนะครับตอนนี้หลักๆก,ก็มีพื้นที่หลักๆอยู่หพื้นที่ด้วยกันที่เรานะครับสามารถปฏิบัติได้ตามแผนเป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการสู้รบนั้นมีความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่คนไทยทั้งหลายสะเทือนใจมากก็คือเรื่องที่พลเรือนของเราครับเป็นเป้าหมาย ผมขอเรียนคุณกีต้านะครับแล้วก็ท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราประสบพบเจอเนี่ยได้พบเห็นข้อมูลจะรวจอาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ยไม่ใช่สเปนสปะนะครับเป็นความตั้งใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้เคยมีเหตุนะครับรบประทะตามแนวชายแดนมาได้หลายโอกาสเนี่ย ลงที่ครั้งใหญ่ที่สุดก็คือกุมภาพันธ์ปีสอง4ห้าห้าสี่เนี่ยซึ่งผมยังอยู่ในราชการและก็เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยสิ่งที่เราต้องยอมรับแล้วก็เป็นสิ่งเป็นความตั้งใจของพระเมรเลยก็คือการใช้อาวุธปล่อยระยะไกลลงไปยังที่หมายที่เป็นพลเรือนครับซึ่งเราก็ได้พบแล้วว่าเมื่อวานนี้ก็ทำลักษณะนี้อีกเป็นความตั้งใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ คือสิ่งที่เราก็ต้องพูดแล้วก็ยอมรับนะครับว่าการปฏิบัติยี่บสชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมันมีการสูญเสียของพลเรือนไทยนะครับแล้วก็มีทหารอยู่จํานวนหนึ่งขออนุญาตไม่ต้องบอกนะครับตัวเลขต่างๆเหล่านี้ในเวลาเดียวกันความสูญเสียอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็มีอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งขนาดเนี้ยนะครับที่เรากําลังคุยกันอยู่เนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตีสี่นะครับทีทหาร,รเขมรก็ เิดฉากการยิงในพื้นที่ที่ที่เราประาวาังกำลังเอาไว้เรียบร้อยและเรารู้ว่าตรงนี้คือพื้นที่ที่จะต้องทำการสู้รบกัน,นครับบริเวณภูมะเขืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้ววันนี้นนขณะนี้ก็กำลังดาเนินการสู้รบกันอยู่นะครับซึ่งจะเน้นหนักไปในเรื่องของอาวุธป,ปล่อยอระยะไกลโดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่ในขณะนี้ครับนี่คือภาพรวม ททีี่เรรยนให้คกตาาบขอบพระคุณท่านนิพัฒน์ที่ได้แจ้งให้ประชาชนแล้วก็พวกเราได้รับทราบถึงภาพรวมแผนของทางกองทัพนะคะทีนี้จุดแรกคือตัวอาวุธปล่อยนี่แหละค่ะท่านนิพัฒนค์ครับตัวอาวุธบ m ม21ที่เมื่อวานเป็นอาวุธที่สร้างความสูญเสียในบ้านเรานะคะท่านนิพัฒน์พูดถึงว่าทางกัมพูชาก็เคยใช้ยุทธวิธีนี้มาก่อนนะคะประเด็นก็คือรอบนี้เราคาดการ ได้หรือไม่และอาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหนถ้าเป็นอันตรายต่อการรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ย <c oughs> มีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่างานข่าวกรองของทหารที่อยู่ในแนวมาเป็นปีๆนะครับที่ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนี่ยตลอดแนวเนี่ยสิ่งที่ทุกลมหายใจมันคืองานข่าวกรองที่จะต้อง ทราบนะครับเหมือนกับมีหูทิปมีตาทิปที่จะต้องบอกได้ว่าข้างหน้าของเราเนี่ยข้าศึกกำลังทำอะไระครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นระยะๆะะอย่างที่เคยเคุยกันบ้างแล้วผมย้อนกลับไปที่หนึ่งเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่าสนามรบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเอาเป็นว่าไปตั้งหลักกันที่เผาสาลาตรีมุกเดีไ้ไหมครับ ตรงนั้นนะ่ะประมาณสักปลายกุมภาพันธ์นี่คือการนับหนึ่งของฝ่ายเขมรน,นะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มเห็นความผิดปกติแล้วเพราะว่ามันอยู่กันมาดีๆเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องเลยทหารเนี่ยเขาอยู่ประจําแนวเผชิญหน้ากันนะครับเ mm hmm. ชื่อไหมครับว่าผมก็คุยกับรุ่นน้องๆบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องเปิดเผยและเป็นเรื่องที่ดี ถาได้อยู่ในแนวเนี่ยเขามีเบอร์มือถือกันนะครับมันคือการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุคือตรึงกำลังกันอยู่นะครับในพื้นที่ที่ตัวเองหรือว่าที่ตกลงกันเอาไว้เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเยจะออกลาดตระเวนก็แจ้งอีกฝ่ายหนึ่งรับทราบกเมงเขาก็แจ้งครับนี่คือสภาวะที่ค้างคาอยู่มานานแล้ว นะครับหลายปีนะครับเราอาจจะไม่ทราบกันเอาละครับแต่ดูมาวันหนึ่งเนี่ยปลายกุมภามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยซาลาตรีมุกมันถูกเผานะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปเฉยเฉยนะครับมันถูกเผานะครับเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ตามมาด้วยนะครับเหตุการณ์ต่างๆการล่วงล้ำดินแดนนะครับตามมาเรื่องขุดคูเลต นะครับก็คือสนามเพลาะนะครับในพื้นที่การเคลื่อนไหวการเพิ่มเติมกําลังสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทหารเรียกว่าสิ่งบอกเหตุนะครับมันก็บอกมาเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งเรื่องของอมันมาโฟกัสที่ประสาทต,ตามเมือนทมนะครับแล้วก็ผู้นำเขมรเองเนี่ยก็ออกมาเล่นสื่อเองนะครับ o k e บุ o k คุนเซนก็ออกมาใช้สื่อใช้อะไรเฮ้ยเรารู้แล้วเฮ้ยเอาแน่เว้ย ตรงนี้นะครับเราพอจะจับทางได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่มีเป้ามีหมายละของขายตมอเนเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับงานที่ที่ผมเกินนะชักแม่น้ำทั้งห้ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่ามันคือสิ่งที่เราเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเราต้องบอกว่าแล้วเราจะทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนีครับการเตรียมแผนต่างๆเหล่านี้ ชนิดที่เรียกว่าเอาละครับวันนี้สงครามเนี่ยใครจะทำอะไรยังไงมันไม่มีขอบเขตนะครับถ้าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกำลังทำอะไรที่คุณกิต้าถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้บีเอมสองหนึ่งเนี่ยนะครับมีเป็นอาวุธที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายขเขมรมาเนี่ยเราทราบนะครับว่าอยู่ที่ไหน กองบัญชาการอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนี่คือมาตที่ขีดความสามารถของหน่วยในพื้นที่ที่จะต้องรู้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราจะจัดการอย่างไรนะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ไหนนะครับอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยมันต้องเห็นภาพหมดก่อนการรบจะเกิดขึ้นขออนุญาตเรียนนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมเองก็จะหลุดประเด็นไปด้วยว่าในระดับรัฐบาลเนี่ยก็มีการประชุมกันนะครับที่สภาความม่นงงแห่งชาติแล้วก็เราก็ต้องประมัดระวังที่จะไม่ใช้ถ้อยคําอะไรทีเ่เราจะไปไปในเวทีโลกเนี่ยวันนี้เราก็จะใช้คําว่าเป็นการปฏิบัติการเ,เพื่อป้องกันตนเองนะครับตรงนี้ self defense แล้วก็ นี่นี่คือสิ่งที่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดน,นะครับมันคือการป้องกันตนเองการคุ้มครองประชาชนนะครับการคุ้มครองอันาจักนะครับของประเทศนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับก็ก็ต้องขอใช้คำนี้ด้วยนะครับตามที่เขาเขาชี้แจงกันมาครับตรงนี้ครับค่ะเราป้องกันตัวเอง อย่างถูกต้องตามกฎบัตรของสหรประชาชาติทุกประการใช่ไหมคะครั้นี้คะ่ะท่านิักธ์ครับเรื่องนี้เราเทั้งมีทั้งถ้อยถแถลงและการปฏิบัตินะครับในถ้อยถแถลงจะเห็นได้ว่าเรามีความวันนี้เนี่ยนะครับต้องรัดกุมนะครับคุณกิต้าเขาทำข่าวพวกนี้มาตลอดนะครับสงครามที่มีหลายๆพื้นที่ในโลกเนี้ยในขณะเนี้ยนอกจาก กายภาพทหารที่จะต้องทําสงครามกันแล้วเนี่ยมีบาดเจ็บลบตายเนียมันยังมีสงครามที่จะต้องพูดกันอีกก็คือในระดับโลกนะครับเวลาไปต่อสู้กันอะไรกันมันจะต้องชี้แจงได้นะครับว่าเหตุผลที่เราทําอย่างนี้เพราะอะไร1นึ่นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็สามารถชี้แจงกับชาวโลกหรือว่าสังคมโลกได้นะครับอย่างเช่นที่จะประชุม UNSC เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะต้องชี้แจงได้เลยว่าเรื่องของการที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนใช่ครับเป็นฝ่ายใช้อาวุธสงครามก่อนเรื่องของการลุกล้ําอธิปไตยนะครับเรื่องที่เข้ามาขุดคูเลตนะครับตรงนี้เรื่องที่กัมพูชามีการครอบครองอาวุธสงครามที่เป็นทุนระเบิดที่ ผสที่สัญญาหรือว่าข้อตกลงอันต่านะครับมันก็คือระเบิดในตัว PmN2 เรื่องนี้เนี่ยขอย้อนไปเลยนะครับมันเป็นข้อมูลที่สำคัญวันที่27นะครับเมษาปีที่แล้วนะครับมันมีเหตุที่กำปงสปือคลังอาวุธของเขเมรเนี่ยระเบิดขึ้นมาเรามีฐานเขเมรตาย20 อันนี้เป็นข่าวเปิดนะครับของข่ายขเขมนเองซึ่งในบัญชีที่ขเขมนแถลงมาเนี่ยนะครับที่ระบุมาว่ามันมีระเบิดอะไรบ้างนะครับที่มันระเบิดสนันเมืองนะมันคือมี PMN 2อยู่ด้วยตรงนี้ครับมันก็คือเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องรอบคอบแล้วก็รู้จักที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาบอกว่าเฮ้ย hey! ก็ในเมื่อคุณมีไงีในขณะที่ข้อตกลงอัตว่าเนะี่ยเขาบอกว่าจะต้องไม่มีในครอบครองอีกแล้วนอกจากคุณมีในครอบครองแล้วนะคุณยังเอามาใช้อีกคุณเอามาวางนะครับในพื้นที่ชายแดนในประเทศไทยในเขตประเทศไทยเห็นไหมครับนี่คือการรวบรวมข้อมูลหลักฐานที่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับแต่มันก็ต้องคิดซะว่าเมื่อเราจะต้องไป ต่อสู้ในเวทีโลกเนี่ยมันก็ต้องแน่นนะครับแล้วร้อยเปอร์เซ็นเอาละครับสิ่งที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าการต่อสู้ในสาสามแนวรบนะครับเรื่องของสหารที่ทำอยู่ในขณะนี้เป็นเหตุเป็นผลนครับแล้วก็สมเหตุสมผลที่จะชี้แจงได้ในเวลาเดียวกันสนามแนวรบที่สองเรื่องของข้อมูลข่าวสารอันนี้เรื่อง ที่คุณกิตาใช้คำว่าเป็นไปตามกฎหมายกฎบัตรระหว่างประเทศเราก็ทำตามนี้จริงๆนะครับแล้วก็เรากำลังบอกกับชาวโลกเลยซ้ำไปว่าฝ่ายกัมพูชานั่นแหละเป็นฝ่ายที่ละเมิดกติกาของโลกในขณะนี้ครับ โมงสู่1ล้าน Subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน Description นี้เลยค่ะ